แอนเผยภาพแพทริเซียลั่นเบื่อชีวิต อิสระอยากเป็นแม่บ้างละแห่เม้นต้องตามมา เห็นภาพท้องใหญ่จนตกใจหลายคนเห็นแล้วถึงกับคอมเมนต์ถามแอนโพสต์ภาพแพทริเซียลั่นเบื่อชีวิต อิสระอยากเป็นคุณแม่กับเขาบ้างละแห่เม้นรัวต้องตามมาลุ้นเชียร์แอน ส่งภาพจากในกองละครดังที่แฟนๆรอคอยแอนทองประสม ซึ่งเตรียมส่งผลงานปะทะฝีมือกันร้อนแรงกับนางเอกรุ่นน้องแพทริเซียกูดในเกมรักทรยศ เป็นภาพสาวแพทริเซียอุ้มท้องใหญ่เลยพร้อมแคปชั่นลั่นว่า เบื่อชีวิตอิสระอยากหาจังหวะเป็นคุณแม่กับเขาบ้างและเกมรักทรยศ P A T R I C I A G O O D งานนี้สาวแพทริเซียที่กำลังตั้งท้องนอจอจริงๆว่าที่คุณแม่ก็เข้ามาคอมเมนต์เชียร์แอน แม่ต้องตามมา ด้านโบเมลดาก็เข้ามาบอกเลยว่า สาธุสาธุสาธุ เป็นต้น ด้านแฟนๆก็เชียร์แอนกันรัวๆอยากเห็นจังหวะนะนกคงน่ารักดี ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ารอลุ้นมีเลยค่ะ ขณะที่หลายคนเห็นแว็บเรกแล้วไม่รู้ว่าภาพจากกองละคร ก็คอมเมนต์ตกใจกันเป็นแถวอาทิมองแรกๆตกใจทำไมท้องโตมาก เพราะจริงๆเพิ่งไม่กี่เดือนเองตกใจ ห้าร้อยห้าสิบห้า แฝดไหมคะเนี่ยยอยักษ์ยอยักษ์ท้องกลมใหญ่ ท้องจริงใช่ไหมโตไวมาก ท้องใหญ่จังกี่เดือนนกพี่แพทอเป็นต้น ซึ่งก็มีคนเข้าไปช่วยบอกว่าเป็นภาพจากกองละคร